สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเด่นเกรียงไกร
ครับ
มาในแผนใหม่เลย
ใช่ครับวางแผนมาครับ
ชนะสามไฟต์รวด
ใช่ครับ
ยังไงบ้างวันนี้รูปเกมการชกเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองยกสามหน่อย
ก็ยกหนึ่งก็คือมาจับทางครับ คือต่อยกับญี่ปุ่นมา ก็เนี่ยไฟไฟนี้ไฟที่สองครับที่ที่ต่อยกับคนญี่ปุ่น
เคยไปแพ้ญี่ปุ่นที่ต่างประเทศ
ใช่ครับไปแพ้ญี่ปุ่นที่ต่างประเทศด้วยนั้น ไปไปแพ้เขา
วันนั้นกติกาอะไร
มวยมวยไทยเนี่ยครับ
มวยไทยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
กี่ยกวันนั้น
สามยกเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นนวมเปิดนิ้วเหมือนกันครับ
สามยก ก็ใส่แบบนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
ได้ได้ได้บทเรียนอะไรบ้างในการที่แพ้วันนั้น
โอ้ได้เยอะเลยครับเนี่ยทั้ง step footwork ความเร็วของเขาครับ แล้วก็ไอ้ลูกเตะขาของเขาใช่
วันนี้ได้ข่าวว่ายกแรกเนี่ยไปเตะกระจับเขา
ใช่ครับ
แล้วเจ็บ
เจ็บใช่ผมมาเจ็บเอง
มันเจ็บยังไงเหตุมันเจ็บแบบไหน
มันมันเจ็บตรงดังจี๊ดเลยแล้วก็ยกพอยกสองมาผมก็ต่อยแรงขึ้นเลย มัน
อ๋อคือถ้าใครได้
เหมือนว่าโดนโดนกระจับจังหวะนั้นผมก็ไม่ไม่อยากไปไปเตะเขาหรอกแต่ว่าจังหวะเขาเขาจะเข้ามาฮุกพอดีด้วย
เออจังหวะเขาเดินมาดี
ใช่ครับ แล้วก็เราเตะตัดขาหน้าก็ไปโดนเนาะปลายตีนไปเลยครับ
กังวลไหมถามจริงๆตอนเจ็บอะ
ก็นั่นแหละครับ จังหวะได้พักก็หายเจ็บไป แต่ถ้าไม่ได้พักผมว่าก็
หายเจ็บ อืม
ยุ่งเหมือนกัน
ก็ยุ่งเหมือนกัน
ใช่น่าจะเคลื่อนไหวยากขึ้น แต่ว่าพอได้หยุดที่เขาเจ็บแล้วก็เขาหยุดไปพัก เหมือนเราเราก็ได้พักไปด้วย
เออก็คือพักทั้งคู่แหละ
เราก็ ยืดใจยืดตรงนั้นก็นั่งยืดยืนยืนยืดอยู่
แต่ยกสองนี่รูปเกมมันค่อนข้างจะแบบ
จนแล้ว
perfect แบบเราเหมือนทำอยู่ฝ่ายเดียวเพราะว่าได้เลย
ใช่ ใช่ จับทางจับทางได้ครับ ว่าเขาจะมาลูกไหน เขามีลูกเดียวครับ ไฟนี้ที่มองเกมแล้วก็ที่อ่าสตาฟเทรนเนอร์วางแผนมาก็คือลูกฮุกซ้ายเขาระวังลูกฮุกซ้ายก็อย่างเดียวครับที่เขาคมใช่ครับ
อืม คือพอเราเป็นมวยซ้ายแล้วเขาฮุบซ้ายเนี่ยมันเหมือนเข้าร่องแข้งเรา
เข้าร่องแข้งแล้วก็เข้าร่องหมัดก็ด้วยครับ ถ้าเราไม่ป้องกันดี
จังหวะที่เราแทงเข่าแล้วก็เตะจังหวะนั้นน่ะถ้าไม่มีเชือก
ๆผมว่าหล่นเขาหล่น
เขาได้หล่นกลางเวทีนะถ้าเป็นกลางเวทีแต่ว่าเราก็พยายามเข้าไปทำแต่ว่าเขาก็เหมือนว่าเบี่ยงตัวออกมาได้
ใช่ครับใช่ครับ เขา ใช่ก็ footwork เลยครับยอมรับว่าญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขา step เท้าก็ดีมากเลย
อืมแล้วก็หมดสองยกยกสามที่มุมพวกที่บางเขาได้บอกอะไรให้เราบ้าง
ก็บอกว่าออกไปอย่างนี้ครับดักออกดักชนะแล้วออกโชว์ไปเลยอะไรอย่างเนี้ยครับใช่ครับ
มั่นใจ
มันมั่นใจครับมั่นใจ
กดดันไหมตอนชูมือเนี่ยเขาเหมือนว่าเขามั่นใจกว่าเราอ่ะ
ไม่ครับไม่กดดันครับ
อ่าก็คือเรามันเรามั่นใจ
เราเรามั่นใจในอาวุธเข้าเป้าของเราแล้วก็มั่นมั่นใจทุกอย่างเลยครับ
อืมแล้วก็หลังเกมก็ไม่มีอะไร
วันนี้ หลังเกมก็ไม่มีอะไรนะ
มากอดกัน
ใช่ครับขอโทษใช่ครับก็ไม่เป็นไร
ปกติ อืม ก็ถือว่าตอนนี้ฟอร์มเราเริ่มกลับจำได้ไหมต่อยวันกี่ไฟละ
น่าจะไฟนี้สิบเอ็ดสิบสองมั้งครับ
เป็นอีกคนหนึ่งที่ต่อยเยอะมาก
ใช่ครับ
ผลอาจจะไม่ได้ชนะสวยหรูมีแพ้บ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับมีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าชนะมาสามไฟต์ติด แล้วก็ที่ผ่านมาก็แบบว่าต่อยปล่อยครับ น้ำหนักร้อยสามสิบมั่งยี่สิบแปดมั่ง
เออ
นี่ไฟต์เนี้ยไฟต์แรกที่มาต่อยร้อยยี่ห้า
เนื้อตัวดีมาก
มา มาเหมือนว่าอยู่ในใน weight เนี้ยผมว่าผมต่อยได้ดีกว่าร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบไม่ต้อง แรงปะทะครับ
อืมเด่นเกรียงไกรพยายามจะบอกว่าเวลาเราเตะเขาแล้วเขากระเด็นนี่เหมือนเหมือนว่าเวทนี้เนี่ยเราเต็มแล้ว
เรา เราเต็มเวทมากใช่ครับ
อืม
ร้อยยี่สิบห้าผมสู้ทุกคนแน่นอนครับ
อืมหรือว่าไฟหน้าเจอใครนี่มีไหม
ใช่ ไฟหน้าเจอใครผมก็แล้วแต่
อืม
ทางของวันเลยใช่ครับ
ของวันเลย จะไปแก้คนที่เคยแพ้มาเวทมันก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับเขาใหญ่กว่าทุกคน
อืม
เวทเขาใหญ่กว่าทุกคนครับคนที่แพ้มาเหมือนต้มยำกุ้งอะไรอย่างเนี้ยผม
วัน วันนี้ครับ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเขาใหญ่แล้วร้อยสามสิบกว่าแล้ว
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างน้อง
ก็ขอบคุณเสี่ยหนึ่งซออีฟแล้วก็สตาฟเทรนเนอร์ค่ายมวยสิงห์มาวินทุกๆคนครับ ก็ที่อบรมสั่งสอนใช่ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยทางบ้านหน่อย
ก็ฝาก ขอบคุณครับที่ ที่ส่งมาแล้วก็อยากมาเชียร์แต่ว่าก็บางคนก็ไม่มีบัตรทักมาผมก็ไม่รู้ทำไงก็ตั๋วมันขายหมดแล้วก็ผมก็ไม่มีตั๋วให้ก็ขอบคุณมากที่ส่งกำลังใจมาวันนี้ก็ผมทำสำเร็จแล้วครับ
อ่า ได้ข่าวเราจะส่งกำลังใจให้ทหาร
ใช่ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ชาวทหารทุกคนนะครับที่ปกป้องประชาธิปไตยอยู่ก็สู้ๆครับ ผมมีอะไรผมเนี่ยมีแต่ส่งให้กำลังใจเขาอย่างเดียว
เราช่วยได้แรงกำลังใจหน่อยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับคุณขอบคุณมากครับน้องครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ได้ไหมพี่